อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำการ์ตูนจากอ่า Adobe Animate นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะเปิดโปรแกรมอ่า Adobe Animate นะครับอ่านี่นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ว่าผมเปิดโปรแกรมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ หน้า Adobe Animate นะครับ เราสามารถเลือกเป็น Full เอช ดี หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะเลือกเป็นที่ Full เอช ดี นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ โอเคครับ แล้วก็เริ่มมาเราจะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ หน้าเริ่มต้นนะครับ อย่างแรกที่ผมจะทำคืออ่าจะทำเป็นพระจันทร์แล้วกันครับ ผมก็จะมาที่ insert แล้วก็ new symbol ครับ เป็นพระจันทร์ ผมก็เขียนพระจันทร์นะครับอ่าส่วน type type ก็จะเป็น movie clip นะครับ movie clip โอเค พอเสร็จแล้วเราก็กดโอเคได้เลยครับ โอเคครับ มาหน้านี้ปุ๊บผมก็จะเริ่มวาดพระจันทร์เลยนะครับ ผมจะเลือกสีก่อนแล้วกัน พระจันทร์ผมจะเป็นสีเหลืองครับ สีเหลือง แล้วก็ผมจะเลือกเป็นเอ่อ overtone นะครับ หรือว่าครึ่งวงกลมครับ วาดไปเลยนะครับ เต็มดวงไปเลยครับ ปุ๊บ เต็มดวงเสร็จปุ๊บผมก็จะเอ่อปาดนะครับ ก็คือแบ่งครึ่งกันนะครับ โดยใช้เส้นตรงครับ line through นะครับ แบ่งครึ่ง ผ่ามาอย่างนี้นะครับปุ๊บโอเคครับ พอเราผ่าเสร็จปุ๊บผมก็จะลบครึ่งเสี้ยวฝั่งนี้ครับ ลบปุ๊บอย่างนี้นะครับ ลบลบทิ้งมาครับ ลบไปครับ โอเคครับ ต่อไปผมก็จะอ่าทำให้เป็นครึ่งเสี้ยวโดยการนี่ครับ เส้นขอบๆมันจะมีลูกศรที่ที่เมาส์นะครับ แล้วก็โยกเข้าได้เลยครับ โยกเข้าอย่างนี้ครับ โอเคครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นครึ่งเสี้ยว ทีนี้เราทำครึ่งเสี้ยวเสร็จครับ ให้มาดูข้างล่างครับ ตรง layer นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำคือ ผมจะให้มันจากครึ่งเสี้ยวเป็นเต็มดวงนะครับ โดยผมจะใช้ระยะเวลา สาม วินะครับ ผมก็จะมาดูด้านล่างครับ สามสิบ คือ หนึ่ง วิ หกสิบ คือ สอง วิ เก้าสิบ คือ สาม วินะครับ ผมก็จะมาที่อ่า keyframe ที่ เก้าสิบ นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปที่ เก้าสิบ แล้วก็คลิกขวาครับ พอคลิกขวาเสร็จหน้านี้ผมก็จะใช้เป็น insert keyframe ครับ insert keyframe ผมก็คลิกเข้าไปปุ๊บอย่างนี้เลยครับ insert keyframe เสร็จปุ๊บผมก็จะมาที่ เก้าสิบ ใช่ไหมผมก็จะลบอ่าครึ่งเสี้ยวทิ้งครับปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ผมจะวาดทีนี้ก็ก็จะวาดเป็นเต็มดวงครับ โดยผมก็จะวาดเต็มดวงนะครับ วาดปุ๊บอย่างนี้ครับ โอเคครับ แล้วมาด้านล่างครับ ผมก็จะคลิกขวาตรงไหนก็ได้ครับ คลิกขวาปุ๊บ แล้วก็กดตรงอ่า create shape tween นะครับ ผมก็คลิก shift ไปครับ โอเค เดี๋ยวลองกดเล่นดูนะครับ play ดูครับ นี่ครับอ่าจากครึ่งเสี้ยวก็จะเป็นเต็มดวงครับ ภายในสามวินะครับ อ่าสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คืออ่ามา มาที่เหมือนเดิมครับอ่า insert แล้วก็ new symbol นะครับ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำคือก้อนเมฆนะครับ ผมก็จะพิมพ์ไปเลยครับ ก้อนเมฆครับ แล้วก็เป็น type ก็จะเป็น movie clip เหมือนเดิมครับ กดโอเคได้เลยครับ อ่า แล้วก็ก้อนเมฆนะครับ ผมจะเอาเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าคือฟ้า โอเคครับ ฟ้า ฟ้าทั้งสองเลยครับ แล้วก็ใช้เอ่อเหมือนเดิมนะครับ ครึ่งวงกลมเหมือนเดิมครับ เราก็วาดไปเลยนะครับ วาดอย่างนี้ครับ เราสามารถวาดทับกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นก้อนเดียวครับ นี่ครับ มันสามารถทับอย่างนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ก้อนเมฆผมก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ อ่า แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ ผมก็จะอ่าลากก้อนเมฆก่อนแล้วกัน ผมจะลากก้อนเมฆมาที่มุมซ้ายบนครับ อย่างนี้ครับ ซ้ายบนอย่างนี้เลยครับ อ่า อย่างต่อไปที่ผมจะทำคือ อ่า ผมจะพามาดูข้างล่างแล้วกันครับ ข้างล่างตรงนี้ครับ ตรง layer นะครับ อ่า ตะกี้พระจันทร์เราก็ทำสามวินะครับ อ่า ก้อนเมฆผมก็จะทำสามวิเหมือนกันนะครับ อ่า งั้นมาที่ อ่า keyframe ที่เก้าสิบนะครับ แล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับ insert keyframe เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ อ่า แต่ครั้งนี้จะไม่ใช่ Shape Tween แล้วครับ จากครั้ง ครั้งนี้จะเป็น อ่า Classic Tween ครับ Classic Tween อ่า ผมก็จะมาที่ เก้าสิบ ครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ อ่า create Classic Tween ครับ กดไปได้เลยครับ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้อ่ะ มันขึ้นหน้าอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ มัน เราก็สามารถ อ่า โยกจากด้านซ้ายนะครับ ไปด้านขวาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะโยกไปอย่างนี้ครับ ปึ๊บ อ่า สักครู่นะครับ ขอย้อนกลับมาใหม่ เราก็จะมาที่อย่างนี้ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Classic Tween ครับ Classic Tween นี่ครับ ได้แล้วครับ แล้วก็โยกจากตรงนี้มาด้านขวาสุดนะครับ ฟืบ อย่างนี้ครับ อ่ะ ลองเริ่มดูครับ ฟืบ โอเคครับ แค่นี้ก็จะได้ Classic Tween ก้อนเมฆนะครับ เป็นก้อนเมฆเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็อย่างต่อไปผมก็จะทำเป็นชื่อนะครับ ก็มาที่ insert แล้วก็ new symbol เหมือนเดิมนะครับ อ่า ผมจะทำชื่อนะครับ ชื่อก็จะเป็นชื่อครับ แล้วก็ใช้เป็น movie clip เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ชื่อ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็น อ่า นี่นะครับ text tool นะครับ text tool นะครับ เอ่อ ประมาณไหนดี ประมาณตรงนี้แล้วกันครับ ชื่อนะครับ ผมก็จะเขียนชื่อผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ฟืบ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ผมก็จะเปลี่ยนสีนะครับ โดยมันจะมีฟังก์ชันที่อยู่ข้างๆ library นะครับ แล้วก็คลิกได้เลยครับ นี่ครับ มันก็มี to มีเอ่อ object แล้วก็ frame นะครับ ส่วนผมจะใช้ตรงที่ object ครับ อย่างแรกผมจะเปลี่ยนสีก่อนนะครับ โดยตัวแรกนะครับ C นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีเป็น อ่า เป็นสี ม่วงๆออกชมพูแล้วกันครับ แล้วก็ตัว H H ผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ อ่าไอ้ตัว A สีเหมือนเดิมก็ได้ครับ ตัว M ตัว M ก็ สี สีเขียวแล้วกันครับ อย่างนี้นะครับอ่าผมลืมบอกครับ ตรงนี้มันสามารถปรับขนาดได้นะครับ ตรงคำว่าไซส์ครับ ส่วนผมใช้ประมาณขนาดร้อยนะครับ โอเคครับ พอเราได้หน้านี้ปุ๊บ อย่างแรกนะครับ เราก็จะ คลิกขวานะครับ คลิกขวาคือ อ่า ผมขอครอบก่อนนะครับ คลิกครอบอย่างนี้ปุ๊บ คลิกขวาแล้วก็ มาที่ตรงเลอ่า แล้วก็นี่ครับ มาตรงตรงที่ layer นะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ ขอแก้นะครับ ผม ผมลืมไปนะครับ ว่าเราต้องแยก layer ก่อนนะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็มาที่ break apart นะครับ break apart ปุ๊บ มันก็จะแยกแยกมาเป็นสี่อันนะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ คลิกขวาอีกทีหนึ่งครับ มาตรงที่อ่า two layer นะครับ เราก็กดปุ๊บอย่างนี้ นี่ครับ มันก็จะได้ layer มาทั้งสี่อันครับ โดยเป็นชื่อทั้งสี่ตัวเลยนะครับ C H A M เลยนะครับ แล้วก็ วิธีทำนะครับ แล้วก็ มาที่ผมจะเอาเป็นสามวิทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะเป็น insert keyframe ทั้งหมดไว้ที่เก้าสิบทั้งหมดเลยครับ insert key insert key แล้วก็ insert key ไปก่อนครับ insert keyframe insert keyframe ปุ๊บ แล้วทีนี้ก็มาที่ตัว M นะครับ ตัวแรกผมจะเอาไว้ที่มุมขวาบนแล้วกันครับ ตัว A ครับ ผมก็จะมุมซ้ายขวาล่างครับ ตัวตัว H ครับ ผมก็จะซ้ายล่างครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซ้ายบนครับ ตัว C ปุ๊บ อย่างนี้ครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็จะมาที่ อ่า เริ่มแต่ตัว M ครับผมคลิกขวาฟืบ แล้วก็ผมจะเอาเป็น Classic Tween ครับ เพราะว่าพวกนี้คือต้องทำเป็น Classic Tween ทั้งหมดนะครับ เพื่อให้มันกลับมาที่เดิมนะครับ Classic Tween ทั้งหมดเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน ดูผลงานครับ ฟืบอย่างนี้นะครับ ฟืบ โอเคครับ อย่างนี้นะครับ ครับผมอ่าต่อไปก็คือผมจะ เอ่อกลับหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็คือนี่ครับ มันจะมีลูกศรครับ กลับไปที่หน้าแรก มันเป็นหน้าซีนที่หนึ่งครับ แล้วก็ทีนี้ผมจะคลิกตรง library นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุกอย่างที่เราทำไว้นะครับ มีพระจันทร์ก้อนเมฆแล้วก็ อย่างแรกนะครับ ผมก็จะวางเอ่อพระจันทร์ก่อนนะครับ พระจันทร์ก็ดึงลงมาวางอย่างนี้เลยครับ ครับ ผมจะวางประมาณนี้แล้วกันพระจันทร์ครับเอ้ย ประมาณนี้ครับ ส่วนก้อนเมฆครับ ต่อไปก็จะโยกลงมาอย่างนี้ครับ โยก แล้วก็วาง Ctrl C Ctrl V วางได้เลยนะครับ ลืมบอก โอเคครับ ผมก็จะวางประมาณนี้ครับ ครับผม ส่วนชื่อผมก็จะลากลงมาเลยครับ ปึ๊บอย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ ชื่อ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการ อ่า ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เราสามารถ อ่า คลิกดูขวาบนได้เลยครับ มันจะมี อ่า รูปเหมือนวิดีโอตรงนี้ครับ คลิกดูได้เลยครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น อ่า movie clip สั้นๆครับ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ